สวัสดีทุกๆคนนะครับผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้นะครับอาจจะเป็นการดีเบตในของคณะกรรมการนะครับ ว่าที่คณะกรรมการสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับผมนะครับนายภัทรพลยภักดีนะครับ ประธานสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก่อนอื่นก็ขอให้น้องๆนะครับแนะนำตัวทีละคนเลยนะครับ
สวัสดีครับกับผมนายบรรณพลแพงสารนะครับผู้ลงสมัครตำแหน่งประธานนักเรียนโรงเรียนนวพิทยาคมจากพรรคอนันต์เบอร์หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดารุนันท์ ภาวนาค่ะ ผู้ลงสมัครตำแหน่งรองประธานฝ่ายกิจกรรมค่ะ จากพรรคอนันต์เบอร์หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายธนันชัยนาโคตรผู้ลงสมัครตำแหน่งรองประธานฝ่ายวิชาการจากพรรคอนันต์เบอร์หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติการโกษาแสง ผู้ลงสมัครตำแหน่งเหรัญญิก จากพรรคอนันต์เบอร์หนึ่งค่ะ
น้องๆมาจากพรรคอนันต์เบอร์หนึ่งนั่นเองนะครับเราจะมาเข้าสู่คำถามนะครับคำถามแรกนะครับทำไมน้องๆจึงมีความสนใจในกิจกรรมสภานักเรียนครับ
เพราะว่าเป็นกิจกรรมเดียวและเป็นกิจกรรมแรกที่จะเข้ามาพัฒนาและบริหารงานครับผมถ้าได้เป็นนี้ก็ จะพัฒนาและปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผม
ค่ะกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำได้ครั้งเดียวจริงๆค่ะเพราะว่าที่เข้ามานี่ก็คือเพราะว่าเราอยากจะแก้ไขจุดบกพร่องของโรงเรียนเราค่ะเพราะว่าเรามองแล้วว่าเออเราอยากแก้ไขตรงนี้แล้วก็เข้ามาเป็นสภานักเรียนเพื่อจะแก้ไขตรงนี้ค่ะ
เรามาเข้าสู่คำถามที่สองเลยนะครับถ้าน้องๆได้รับการเลือกตั้งน้องๆคิดว่าจุดเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนของเราโดยการนำของน้องๆคืออะไรครับ
จะมีการพัฒนาและก็ปรับเปลี่ยนส่วนที่เป็นข้อบกพร่องหรือเป็นปัญหาภายภายในโรงเรียนนะครับนะครับผมโดยมีนโยบายที่จะพัฒนาโรงเรียนของเราให้สูงขึ้น ในระดับสี่ดาวครับผม
ค่ะนโยบายของเราที่เลือกมาใช้นะคะเป็นถังขยะเพียงพอค่ะเนื่องจากว่าโรงเรียนเราค่ะมีประชากรนักเรียนเนี่ยจำนวนมากค่ะเลยจะคิดว่าขยะเนี่ยล้นถังเยอะมากค่ะเราก็เลยจะทำการเพิ่มจำนวนถังขยะค่ะให้มันพอต่อประชากรนักเรียนของเราเพื่อลดการถังขยะล้นถังค่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสัมภาษณ์นะครับเบอร์แรกนะครับเบอร์ที่หนึ่งจากพรรคอนันต์ครับ สวัสดีทุกคนนะครับรอบนี้จะเป็นการดีเบตของเบอร์ที่สองจากพรรคควโตนะครับกับผมนะครับอาจจะให้น้องๆนะครับแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวขวัญนภาอินเทนผู้ลงสมัครเลือกตั้งประธานหมายเลขสองค่ะ
สวัสดีครับกระผมนายธนพัฒน์ถากรงามผู้ลงสมัครรองประธานสภานักเรียนฝ่ายวิชาการครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจิรมั่นทงผู้ลงสมัครรองประธานฝ่ายธุรการค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวลลิตาวรนามผู้สมัครรองประธานฝ่ายกิจกรรมค่ะ
น้องๆก็ได้แนะนำตัวกันจบไปแล้วนะครับเราจะมาเริ่มจากคำถามแรกเลยนะครับ ทำไมน้องๆจึงมีความสนใจในกิจกรรมสภานักเรียนครับ
ค่ะอยากที่จะเข้ามาพัฒนาค่ะแล้วก็สานงานต่อจากรุ่นพี่ให้มันดีกว่าเดิมแล้วก็น่าเข้ามาเรียนมากขึ้นค่ะ
ครับเราอยากจะมาเป็นแกนนำให้โรงเรียนของเราพัฒนาและดียิ่งขึ้นเพราะโรงเรียนของเรานั้นเป็นโรงเรียนที่มีคุณธรรมและเป็นโรงเรียนที่ดีเราอยากจะยกระดับให้ขึ้นสู่สี่ดาวครับ
เรียกว่าเป็นคำตอบที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในคำถามที่สองนะครับถ้าน้องๆได้รับการเลือกตั้งน้องๆคิดว่าจุดเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนของเราโดยการนำของน้องๆคืออะไรครับ
ค่ะจุดเปลี่ยนแปลงแรกเลยนะคะก็คือเรื่องห้องน้ำค่ะเราจะทำให้น่าใช้แล้วก็น่าเข้ามากขึ้นค่ะ
พวกเราจะเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องขยะเพราะเรื่องขยะเป็นปัญหาที่แก้ไขไม่ไม่หายสักทีเราอยากจะถ้าตำแหน่งนี้เราอยากจะเข้ามาแก้ไขตรงจุดนี้แล้วก็ท่อน้ำเสียให้ไม่ให้ส่งกลิ่นเหม็นครับ
จบไปแล้วสำหรับการดีเบตในเบอร์ที่สองจากพรรควโตครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนนาว่าพิทยาคมนะคะวันนี้เรามาขอแนะนำในเรื่องของกิจกรรมการเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งจะมีการเลือกตั้งขึ้นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ซึ่งกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราส่งเสริมนักเรียนในเรื่องของกิจกรรมนอกห้องเรียนเป็นเวทีฝึกให้กับนักเรียนได้ฝึกทักษะในเรื่องของทักษะความเป็นผู้นำทักษะความเป็นผู้ตามและเหนือสิ่งอื่นใดก็คือในเรื่องของการมีจิตอาสาในเรื่องของประชาธิปไตยวันนี้จะมาขอแนะนำให้รู้จักกับทีม ทั้งสองทีมที่ลงสมัครที่มีจิตอาสากล้าที่จะมาส่งเสริมประชาธิปไตยร่วมกับโรงเรียนนาว่าพิทยาคมค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายบรรณพลแพงสารนะครับผู้ลงสมัครประธานนักเรียนโรงเรียนนวพิทยาคมจากพรรคอนันต์เบอร์หนึ่งครับผม
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวขวัญนภาอินุเทนผู้ลงสมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนเบอร์สองจากพรรควโตค่ะ
ขออนุญาตแนะนำให้รู้กับรู้จักกับท่าน รองผู้อำนวยการทั้งสองท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับผมรองผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับนำไทยชัยปัญหานะครับดูแลในส่วนของกลุ่มบริหารทั่วไปครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวนีรนุชชัยบินนะคะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนนาว่าพิทยาคมดูแลกลุ่มบริหารงานงบประมาณค่ะ
ค่ะกิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทางฝ่ายบริหารโรงเรียนนะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการสุรศักดิ์ชาดิกรท่านรองผู้อำนวยการนำไทยชัยปัญหาท่านรองผู้อำนวยการนีรนุชชัยบินและท่านรอง บุญยวีปาข้างหงนะคะซึ่งเป็นทีมผู้บริหารได้ให้การสนับสนุนนะคะในเรื่องของการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนซึ่งเป็นที่ทราบดีว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศโรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่างถือว่าเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆในเครือข่ายทั่วประเทศที่จะได้มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการส่งเสริมประชาธิปไตยนะคะก่อนอื่นเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตแนะนำแล้วก็ขออนุญาตพูดคุยกับ ตัวแทนนักเรียนที่เป็นตัวแทนนะคะขอหนึ่งคำถามนะคะค่ะ อ่านักเรียนคิดว่าถ้านักเรียนได้เป็น สภานักเรียน นักเรียนคิดว่ากิจกรรมเนี้ยนักเรียนจะสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างไรบ้างนำมาพัฒนาตัวเองได้อย่างไร
สำหรับผมนะครับอ่าจะนำมาพัฒนาตัวเองในเรื่องความรับผิดชอบความมีวินัยและความมีระเบียบแล้วก็การบริหารงานเผื่อในอนาคตว่าจะได้ปฏิบัติหน้าที่ในแนวนี้ครับผมแล้วก็ฝึกในความรับผิดชอบของตนเองด้วยครับผม
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็จะดูจากความสามัคคีค่ะถ้าไม่มีความสามัคคีเนี่ยงานนะคะก็จะไม่ดำเนินค่ะเรานะคะอยากที่จะพัฒนาโรงเรียนค่ะให้ขึ้นดีกว่าเดิมค่ะ
อ่าโอเคนะครับขออนุญาตถามคำถามเนาะสักสองคำถาม นะครับ ก็ตอบ ต่อกันเลยนะครับ คำถามแรกถามว่า ว่าที่ท่านประธานทั้งสองท่านนี่ คุณมีดีอะไรที่จะให้น้องๆเลือกคุณนะครับคุณมีดีอะไรที่จะให้น้องๆเลือกคุณ หนึ่งอย่างบอกแค่หนึ่งอย่าง
พี่นะคะสามารถรับฟังปัญหาได้นะคะแล้วก็ช่วยแก้ได้ตั้งแต่ตรงนั้นเลยค่ะ
สำหรับผมนะครับส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าผมมีดีในส่วนของความรับผิดชอบและก็มีความเป็นผู้นำสูงมีภาวะการเป็นผู้นำครับผม
ขออีกหนึ่งคำถามนะครับ ถ้าสมมุติวันนี้ ลูกๆทั้งสองคนได้เป็นประธานนักเรียนแล้ว แล้วอนาคตอยากจะเป็นอะไร นะครับถ้าวันนี้ลูกๆทั้งสองคนได้เป็นประธานนักเรียนแล้วนะครับอนาคตอยากจะเป็นอะไร
อยากจะเป็นคุณครูค่ะเพื่อว่าที่จะได้เป็นต้นแบบให้นักเรียนค่ะได้มองว่าเราเนี่ยมีภาวะผู้นำที่สูงมากพอที่จะ ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นได้ค่ะ
สำหรับผมนะครับผมก็จะเป็นครูเหมือนกันครับผมเพราะว่าครูนี้เป็นแม่พิมพ์แล้วก็เป็นทุกๆอย่างให้กับนักเรียนขัดเกลาขัดเกลาเรื่องนิสัยหรือว่าหลายๆอย่างนะครับผมเปรียบเสมือนแม่พ่อคนที่สองของเราเลยนะครับผม
ค่ะสำหรับรองนะคะ อยากจะถามท่านว่าที่ประธานเนาะอ่าในในการเป็นสภานักเรียนคือเราต้องเป็นผู้นำเป็นผู้นำคือเราต้องยืนอยู่ข้างหน้า สิ่งแรกที่ถ้าเราได้เป็นแล้ว เราจะทำให้ เพื่อนๆพี่น้องในนวพิษ ได้เห็นเราในแบบของผู้นำสิ่งแรกนะคะ ที่เราจะทำเมื่อได้รับเลือกแล้วอะเราจะทำอะไร
ก็คงต้องเป็นความรับผิดชอบนะคะเพราะทุกคนเนี่ยต่างก็อยากที่จะได้ผู้นำที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆเลยค่ะเพราะว่าจะได้พัฒนาโรงเรียนเนี่ยได้ดีขึ้นแล้วก็เป็นที่น่าชื่นชอบของน้องๆนะคะที่จะเข้ามาต่อมหนึ่งแล้วก็มสี่ด้วยค่ะให้น่าเข้าเรียนมากขึ้นด้วย
สำหรับผมนะครับก็คงจะเป็นนโยบายครับผมที่จะพัฒนาโรงเรียนของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ ก็ความรับผิดชอบเช่นกันครับผมเป็นอ่าเป็นต้นแบบของความรับผิดชอบให้น้องๆอ่าอาจจะมีอยากจะอยากจะมีไอดอลเป็นผมก็ได้ครับผมประมาณนี้ครับผม
คำถามสุดท้ายนะคะอ่าเมื่อกี้นะคะ ครูในฐานะที่เป็นคุณครูที่ปรึกษาสภานักเรียนนะคะ มาหลายปีนะคะ ได้ขับเคลื่อนใน องค์กรเนี้ยนะคะ ให้สามารถเห็นเป็นผลนะคะ เป็นที่ประจักษ์นะคะ แล้วก็ นำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนนะคะในฐานะที่เราเป็นเยาวชนคนหนึ่งที่มีจิตอาสากล้าที่จะมาทำความดีในเรื่องของ จิตอาสาในเรื่องของประชาธิปไตยนะคะครูขอถามต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะคะว่าการมาทำกิจกรรมสภานักเรียนนะคะนักเรียนสามารถเอาไปพัฒนาตัวเองได้นะคะเมื่อกี้นักเรียนก็ตัวแทนก็ได้ตอบแล้วทีนี้คำถามที่สองคือนักเรียนจะสามารถเอากิจกรรมเนี้ยไปพัฒนาให้กับสังคม นะคะให้กับสังคมและประเทศชาติได้อย่างไรคะ
สำหรับผมนะครับอ่ากิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็ อ่ามีนโยบายและก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ที่สามารถพัฒนาสังคมได้นะครับผมอย่างเช่นอ่ามีนโยบายในการพัฒนาโรงเรียนของเราให้ขึ้นสู่ในระดับสี่ดาวหรือยกสูงขึ้นไปอีกนะครับผม
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็จะพัฒนาสังคมนะคะด้วยการที่จะเอานโยบายตรงนี้ค่ะมาพูดให้เขานะคะได้ฟังว่านโยบายของเราเนี่ยมีแบบอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นอ่าส่งเสริมกิจกรรมค่ะอย่างสังคมเนี่ยอาจจะต้องการกิจกรรมหลากหลายนะคะที่มีทั้งวัยรุ่นแล้วก็ อ่าคนเฒ่าคนแก่นะคะที่ต้องการกิจกรรมหลายๆอย่างต่างกันมากเลยค่ะแล้วก็จะส่งเสริมกิจกรรมในด้านด้านด้านนั้นด้วยนะคะ
คำขวัญของพรรคเรานะครับกิจกรรมเป็นเลิศก่อเกิดวิชาการสืบสานงานรุ่นพี่เพื่อศักดิ์ศรีนวพครับผม
คำขวัญของเรานะคะภควโตนะคะเราจะคิดเราจะทำเพื่อม่วงขาวเพราะเราเป็นครอบครัวม่วงขาวค่ะ
ค่ะก็ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะที่จะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นที่นี่นะว่าพิทยาคมในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ก็เจอกันค่ะก็เชิญชวนลูกๆม่วงขาวทุกคนนะคะมาร่วมใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งผู้แทนนักเรียนเพื่อร่วมขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียนนาว่าพิทยาคมค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ